เดี๋ยวกลับไปนอนก่อนครับ เดอะซัน เดอะซีซั่น ระยอง เดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บแรงไปเกาะ ไม่รู้ว่าจะไปเกาะไหนดี เพราะว่าไปมาหมดแล้ว ภาคใต้ก็ไปแล้ว หรือว่าจะไปเกาะเสม็ด เราเคยไปเกาะเสม็ดตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วใช่ไหม เกาะเสม็ด น่าจะไปเกาะเสม็ดพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดู น้องแพรวา ป๊าป๊าไปนอนพักผ่อนก่อนนะ มันลึกไหมล่ะ อย่าไปเล่นตรงที่มันลึกนะ มิว มิว ไอ้ตรงนี้มันลึกป่ะนี่ เบิ่งน้องนี่เด้อ อย่าเล่นที่มันลึก ไม่ตื้น ไม่ตื้น มัน อย่าทิ้งห่วงยางนะ มันท่วมหัวน้องแพรวาเลยนั่นน่ะ เข้าใจไหม ไหนลองลอยดู ลึกอยู่นะลูก ลึก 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 พรุ่งนี้ขี่เรือข้ามเกาะเสม็ดครับ เพื่อนๆ อยู่ห้องไหน 112 ตัวนี้ 111 โอ้ เลขสวยเว้ย ไอ้มิวฟอน้องบ่ล่ะ ลึกอยู่เด้